เมื่อเรามาเป็นคริสเตียน ชีวิตเราก็ ชีวิตเก่าก็ได้หมดไปแล้ว เรามีชีวิตใหม่ คือมีชีวิตของพระเยซู ชีวิตของพระเยซูก็เคลื่อนอยู่ในชีวิตของเรา นึกดูสิเรามีชีวิตพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ใครเคยตื่นขึ้นมาตอนเช้าผมตื่นเมื่อวานผมตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่พูดจริงๆนะผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วคิดนะโอ้โหคิดดูสิ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ในร่างกายของผมอยู่ตอนนี้ พลังทั้งพลังทั้งโลกพลังที่สร้างโลกจักรวาลเนี่ยอยู่ในชีวิตผมหมดเลย โอ้โหนึกดูสินะฤทธิเดชที่ชุบพระเยซูจะขึ้นมาจากความตายเนี่ยอยู่ในตัวผมตอนนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเยซูเนี่ยอยู่ในชีวิตผมชีวิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตผมดังนั้นทุกครั้งที่เราหยิบขนมปังเนี่ยเราประกาศว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้สร้างโลกจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงชุบพระเยซูกลับเป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ในชีวิตอยู่ในร่างกายเล็กๆของข้าพเจ้าตอนนี้ เรามีชีวิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเลย ดังนั้นข้าพเจ้าจะไม่ต้องเจ็บป่วยนานๆดังนั้นข้าพเจ้าจะมีพลังข้าพเจ้าจะเคลื่อนไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าอาเมนไหมฮะ และทุกครั้งเราประกาศอย่างนี้ พระคัมภีร์พูดในหนังสือ2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัด กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นสังเกตไหมตั้งแต่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเรามีชีวิตใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปตอนนี้เรามีเพื่อนใหม่ตอนนี้เรามีคำสอนใหม่ตอนนี้เรามีความคิดใหม่สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปหมดแล้วอาเมนไหมครับ ดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะฮะที่เรามาเป็นลูกของพระเจ้าทุกครั้งที่หยิบขนมปัง เรารู้ว่าชีวิตพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราปัจจุบันนี้ เรามีพลังในการดำเนินชีวิตข้าพเจ้าสามารถผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าทุกครั้งที่เราหยิบ ถ้วยนั้นเราก็ประกาศว่าพระโลหิตของพระเยซูได้ทรงชำระล้างบาปของข้าพเจ้าในอดีตแล้ว ประการที่3อนาคต ทุกครั้งที่เรารับศีลมหาสนิท เราก็ประกาศอนาคตว่า พระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระเยซูบอกจำได้ไหม เราจะไม่กินปัสกานี้อีกจนกว่าจะสำเร็จในอาณาจักรของพระเจ้า อะไรสำเร็จล่ะฮะ ก็คือพระเยซูตายบนไม้กางเขนไถ่บาปให้มนุษย์แล้ววันหนึ่งพระเยซูจะกลับมาตั้งอาณาจักรในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนั้นผีมารซาตานจะถูกผูกมัด และไม่สามารถมายุ่งกับพวกเราได้วันนั้นเราจะนมัสการพระเจ้าเราจะรับใช้พระเจ้าโดยไม่มีการเจ็บป่วยอีกต่อไป พระเยซูจะเสด็จกลับมาตั้งอาณาจักรของพระองค์ นะฮะในหนังสือ1โครินธ์ บทที่11ข้อ26บอกว่ายังไง1โครินธ์บทที่11ข้อ26บอกว่า เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังนี้และดื่มถ้วยนี้เวลาใดท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา อาเมนไหมครับ ทุกครั้งที่เราทำพิธีศีลมหาสนิทเราประกาศให้โลกรู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือองค์พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราประกาศว่าเราเป็นผู้มีชัยชนะ เราไม่ต้องดำเนินชีวิตในโลกนี้แบบพ่ายแพ้อีกต่อไปเพราะวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมาครอบครอง เป็นราชาของโลกนี้ นั้นประการที่หนึ่งอดีต ความบาปของเราได้ถูกยกไปแล้วประการที่สองปัจจุบัน พระเยซูดำเนินชีวิตอยู่ในชีวิตของเราเป็นอาหารแห่งชีวิต เราพระเยซูเลี้ยงเราข้างใน อยู่ในเป็นเรา ชีวิตเรานั้นไม่อดอยากพระเยซูเลี้ยงอยู่ข้างในชีวิตเราพระวิญญาณของพระองค์อยู่ในชีวิตของเราเลี้ยงเราอยู่ข้างในเป็นอาหารทำรงชีวิตเป็นน้ำแห่งชีวิตชีวิตคริสเตียนถึงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ประการที่3เราประกาศว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ แล้ววันนั้นเมื่อพระเยซูกลับมาจะเกิดอะไรขึ้น พระคัมภีร์พูดในหนังสือฟีลิปปีบทที่2ข้อ10ถึงข้อ11ฟีลิปปีบทที่2ข้อ10ถึงข้อ11บอกว่า เมื่อพระเยซูกลับมาสิ่งนี้จะเกิดขึ้น หัวเข่าทุกหัวเข่า ในสวรรค์ก็ดี ที่แผ่นดินโลกก็ดี ใต้แผ่นดินโลกนี้ก็ดีจะต้อง คุกกราบลง นมัสการในนามแห่งพระเยซูนั้น และเพื่อลิ้นทุกลิ้นจะยอมรับ ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่ พระเจ้าพระบิดา ว้าวเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อันนี้คนจะเถียงได้ไหมว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เถียงไม่ได้แล้วใช่ไหม พระเยซูบอกว่าในวันนั้นเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา ทุกเข่าจะคุกลง กราบพระเยซู ผมเชื่อว่าเราควรจะคุกเข่ากราบตอนนี้ดีกว่านะฮะ ไม่ควรรอวันนั้นจริงไหมเพราะวันนั้นน่ะถ้าเราไม่คุกเข่ากราบวันนี้วันนั้นน่ะเราจะคุกเข่ากราบลง ใครเคยดูหนังจีนไหมเวลาคนเข้าไปหาฮ่องเต้ ถ้าคนไม่นั่งคุกเข่าลงเขาจะเอาไม้ทุบที่หัวเข่าจริงไหมคุกเข่าลงทันทีวันนั้นเนี่ย หลายคนจะถูกกษัตริย์พระเยซู เอาไม้เคาะที่หัวเข่าคุกเข่าลงวันนั้น แต่ตอนนี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นเราคุกเข่าเองเลย เรากราบพระเยซูก่อน มีคนหลายคนชอบว่าเอ๊ะทำไมพวกเรามาล้มกันในโบสถ์ เราไม่ล้มวันนี้วันนั้นเราจะต้องล้มนะฮะ เราล้มซะวันนี้จะดีกว่าล้มลงไปกราบพระเยซูทุกครั้งที่เราล้มลงไปเนี่ยเราแสดงความถ่อมใจเหมือนเด็กๆจริงไหมเราลงก้มลงล้มลงไปที่พื้นแล้วก็กราบพระเยซูแล้วก็ถวายพระเกียรติแด่พระเยซูเราต้องการล้มฝ่ายการล้มในพระวิญญาณหรือการล้มลงไปบนพื้นเนี่ยเป็นการแสดงความถ่อมใจว่าเรายินยอมพระเจ้าไม่เห็นมันจะผิดอะไรเลยในโบสถ์ที่ต้องล้มกันทำไมต้องมาต่อต้านเรื่องล้มผมก็ไม่เข้าใจอาเมนไหมครับเพราะวันนั้นทุกเข่าก็จะคุกลงอยู่ดีอาเมนฮาเลลูยานะฮะ ทำไมคริสเตียนถึงรับศีลมหาสนิทล่ะ ทำไมคริสเตียนถึงต้องรับศีลมหาสนิท เพราะว่าประการที่หนึ่งเป็นคำสั่งของพระเยซู เป็นคำสั่งของพระเยซูพระเยซูสั่งเราให้รับศีลมหาสนิท นะฮะเป็นศีลเป็นการ เป็นพิธีที่พระเยซูเป็นคนเริ่มให้เรา นะฮะ เรารับศีลมหาสนิทเพื่ออะไรเพื่อ จำได้ว่าประการที่สองเพื่อเป็นการเตือนใจเราว่า พระเยซูตายเพื่อเรา ใครเชื่อบ้างว่ามนุษย์เนี่ยขี้ลืม เชื่อไหมฮะว่ามนุษย์นี่ขี้ลืม ผมจำได้ตอนที่ผมเด็กๆนะฮะ ผม เผอิญไปพบสุภาพสตรีคนหนึ่งและหลงรักเขา ตอนนั้นยังไม่เป็นคริสเตียนนะฮะไปหลงรักสุภาพสตรีคนนี้ ชื่อคุณดารารัตน์ นะฮะ เสร็จแล้ว จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญอยู่ ประถมปลายนะฮะ แล้วก็โรงเรียนเขาบอกว่าที่ สมาคม ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีสอบกัน แล้วถ้าใครสอบผ่านเนี่ยจะได้ทุนไปเรียนประเทศฝรั่งเศสจบอะไรก็ได้จบหมอก็ได้จบวิศวะก็ได้ฟรีเลยจบ แล้วแค่มาใช้ทุนรัฐบาล1เท่า มาใช้ทุนรัฐบาลไทยไม่ได้ใช้ทุนรัฐบาลฝรั่งเศส ผมจำได้เลยว่าเพื่อนผมเนี่ยไปสอบต้องหลายคน แล้วเพื่อนสนิทปรากฏว่าเพื่อนสนิทผมเนี่ยไปฝรั่งเศสหมดเลย นะคนหนึ่งเป็นลูกของ ห้างเซ็นทรัลอีกคนหนึ่งเป็น ลูกเจ้าของโรงหนังที่ แล้วก็เป็นพวกนี้สอบผ่านหมดเลยนะฮะแล้วไปฝรั่งเศสต้องหลายปีไปอยู่ฝรั่งเศสต้อง 5-6 ปี 7 ปีอะไรเงี้ยไปเรียนeconomy แล้วก็ไปเรียนอะไรต่างๆกันเยอะแยะ ที่จริงผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ย เป็น number one ในภาษาฝรั่งเศสตอนที่อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญแล้วผมตัดสินใจไม่ไปสอบ ผมตัดสินใจไม่ไปสอบเพราะผมรู้ว่าผมสอบแล้วผมผ่านแน่ๆเลยเพราะผม number one เลยผมเก่งที่สุดภาษาฝรั่งเศสในยุคนั้นนะฮะในชั้นผมเนี่ย ผมไม่ไปสอบเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมรู้ความจริงเรื่องหนึ่งคือ ถ้าผมไปฝรั่งเศสเนี่ย คุณดาเนี่ยเขาลืมผมแน่ๆแล้วผมจะลืมคุณดาแน่ๆ ผมตัดสินใจเอาแฟนมากกว่าได้ทุนไปประเทศฝรั่งเศส เพราะผมอยากจะในที่สุด มีครอบครัวกับคุณดาผมก็เลยตัดสินใจไม่เอาทุน เพราะผมรู้ว่า มนุษย์เนี่ยขี้ลืม ถ้าเราจากไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสแค่ปีหนึ่งเนี่ยผมต้องลืมผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยผมตัดสินใจผมอาจจะเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ผมตัดสินใจอยู่เพราะถ้าอย่างนั้นผมก็คงไม่ได้มาเป็น pastor ที่นี่จริงไหมฮะแล้วก็คงไม่ได้มาแต่งงานกับคุณดาเป็นภรรยา pastor ซึ่งดีเยี่ยมเป็น good pastor wife จริงไหมฮะ พระเจ้ามีแผนการผมเลยไม่ไปสอบ ที่ผมเล่าเรื่องนี้ก็เพราะอะไรเพราะผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยขี้ลืม จริงไหม